เห็นต้นมะกอกไหมสวัสดีค่ะ เขาให้มะกอกต้องมาเก็บเองนี่ค่ะ นะคะ เป็นมะกอกสีดำเนาะจะลองเอาไปดองดูว่า มันจะรสชาติเป็นยังไง เกลือเม็ดก็ไม่มีใช้เกลือป่นๆนี่แหละเนาะ เดี๋ยวจะ เขาบอกว่า ให้ใช้บันไดก็ได้แต่ เรากลัวตกบันไดมากกว่าก็เลยเอาที่เฉพาะที่เราเอื้อมถึงนะคะ มันจะมีไหมต้นนี้ลูกเล็ก ต้นนี้ลูกเล็ก ไม่เอาเล็กๆไม่ศศิมาชอบลูกใหญ่ๆ เอาลูกใหญ่ๆนี่เลย อย่างนี้เลยลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวมีข้างนอกเลยค่ะนอกรั้ว เมื่อกี้เจ้าของบ้านถามว่าจะว่าอะไรไหมถ้าฉันทิ้งให้เธออยู่คนเดียวเขาจะพาลูกออกไปข้างนอก <laughs> ไม่รู้จักกันหรอกนะ <laughs> เขาโพสต์ที่ Facebook อะว่า แจกฟรี ค่ะเดี๋ยวจะลองโน้มกิ่งตรงนี้ดูนะ แป๊บนึงนะคะ ลงทุนขนาดไหนเนี่ยเห็นไหมคะ มองเห็นไหม ก้มหน้ากล้องลง นิดนึงนะคะโอเคนะ เอาตัวนี้ดีกว่ามั้ง นี่ ว่าจะไม่ใช้บันไดก็ต้องใช้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ ตีตีตีค่ะ โอ้ย หล่นเลยเกือบใส่ปากเลย ปีนไม่ได้ เดี๋ยวทำต้นเขาหัก จะใช้บันไดกลัวตก อุ๊ย หือ เรื่องทราย เรื่องทรายนี่ เห็นไหมคะ ได้ตะกร้าแล้ว จะเข้าไปตรงนี้อีก Yeah. Yeah, I know. Moment, please. Very kind. <laughs> Just now she asked me, do you mind if I leave you alone? <laughs> I know, I don't mind.
Try one first. โอเค โอเค คิดว่าพอละ นี่ค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ เห็นไหม เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใส่ขวด 200 ลิตร น่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกอีกด้วยค่ะ นี่บ้านเขา อ๋อ เมื่อกี้ลืมถามเขาเนี่ย ให้ไหมเนี่ย เนี่ยดูสิ เนี่ย โห ลูกแดง เห็นไหมคะเนี่ย เมื่อกี้คือไม่เห็นนะเนี่ย เกือบเหยียบ ถ้าเห็นนี่ถามเขาแล้วเนี่ย ว่าเขาให้ไหม ถ้าเขาให้พรุ่งนี้มาเอาอีก อันนี้มัน ลืมชื่อไปแล้ว พอนานๆไม่ได้เล่นก็ลืมไปแล้ว เพราะว่าแต่รู้ว่าไทยน่าจะเรียกใบเสมา นี่ค่ะ อันนี้น่าสนนี่ ลูกเล็กเนี่ยเอาไป นี่เอาไปให้มันลากออกก็ได้เลยนะ หรือเขาตั้งใจไว้ให้ลากออกก็ไม่รู้ดูสิ เพราะว่าเขามี อะไร อุ้ยไมโครโฟน เปื้อนทรายหมดแล้วเห็นไหมคะ เขามีสเควเนี่ย ถ้าเขาอยากได้เราเอาที่บ้านมาให้เขาก็ได้นะ แลกเปลี่ยน นี่ดูสิ ข้างบนมันเต็มเลยเห็นไหมคะ แต่ว่าไม่เอาละ พอละ เดี๋ยวไปเก็บข้างนอก ฝนตั้งท่าจะมาแล้วค่ะ ฝนมาตั้งเค้ามาแล้ว ผ้าก็ยังไม่ได้ตาก เตรียมไว้แล้ว จะตากก็ไม่ได้ตาก เพราะว่ารีบมานี่ก่อน โอเค จะพาออกไปข้างนอกนะคะ เมื่อกี้เดินเข้ามามัวแต่ตื่นเต้นกับมะกอกเลย ไม่เห็น เลยไม่เห็นว่า เขามี โอ้ <laughs> นี่ไงดูสิ ต้นนี้เขาก็มีที่บ้านแล้วก็มีเนี่ยดูสิ เนี่ยสูงขนาดนี้เนี่ย เห็นไหมคะ เขาไม่รู้หรือว่าเขาไม่ได้เล่น โอ้เยอะเลยน่ะ ดูสิ โอเค Don't touch what not ask them. Okay. เดี๋ยวจะเก็บที่รั้วข้างนอกนี่ค่ะ ที่พอเก็บได้นะ แหม เหมาะเลยทิ้งไว้คนเดียว ทิ้งไว้อยู่บ้านคนเดียว เก็บไปเลยนะเขาบอก เก็บไปเท่าที่เธออยากได้ สำคัญว่ามันกินได้หรือเปล่า น่าจะได้อยู่เนาะ คือหมายถึงว่าเราอะจะทำกินได้เปล่า ทำกินเป็นเปล่า ใช่ไหม วันนี้คนป่วยขับรถให้นะ เขาบอกว่าเธอจะได้มีมือถ่ายไลฟ์ <laughs> สนับสนุน <laughs> สนับสนุนให้ทำ YouTube เพราะว่าตั้งแต่ทำนี่คืออารมณ์ดีขึ้นเยอะ อึ๊บอุ้ย <laughs> too high <laughs> too high สายลุยสายลุย เพราะว่าตั้งกระทรายเลยจ้ะ จะให้ดู เดี๋ยวเอากระเป๋าไปไว้ในรถก่อน It's close enough for my
Yes, okay.
Yeah. Yes. Oh. When we out we see the big one inside. When inside we see big one outside. <laughs> Oh, it's like a นี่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  What? อะไรไม่รู้เป็นขนเข้ามือ Not support that rain now.
No.
<laughs>
Just felt some coming on my face.
You know that?
My window was open here.
Yeah, you can. I don't think they can see. Because not, I can't turn up now. Can't turn off now. Okay. Just leave like that.
Have to turn this one. โอ้ย เดี๋ยวนะ I see who come คุณสงวน <laughs> มีใครมั่งป้าแหม่มคนดี คุณสงวนแวะมาทักทายครับผม สวัสดีค่ะ มาเก็บมะกอก รักไม่หลอก รักไม่หลอกเมื่อคืนนี้มาดูป้าหรือเปล่า สวัสดีค่ะ นี่ เห็นไหม นี่ข้างนอกรั้วนะ เมื่อกี้รีบไปตรงโน้นมันไม่ถึงแล้ว เพราะว่าแต่เยอะแล้ว พอละ พอดอง โอเคค่ะ 10 นาที ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ 10 minutes. อุ๊ย